Factor of safety หรือเรียกอีกอย่างว่า Safety factor มันคือค่าความปลอดภัยของวัตถุในการออกแบบเมื่อเปรียบเทียบกับค่าของแรงใดแรงหนึ่ง จากสมการ Safety factor หาได้จากค่าของโหลดที่กระทำได้สูงที่สุดก่อนที่จะแตกหัก ส่วนด้วยค่าของโหลดที่กระทำจริง ๆ หรือเป็นโหลดที่เราออกแบบขึ้นมาเอง วิธีการดูตัวเลข Safety factor หลักๆ เลยคือ ถ้าตัวเลขนั้นน้อยกว่า 1 นั่นหมายความว่าชิ้นงานนั้นพังครับ ถ้าเท่ากับ 1 หรือมากกว่า 1 หมายความว่าชิ้นงานนั้นปลอดภัยครับ แต่ในการออกแบบครับผมจะให้ค่าอยู่ที่ประมาณสัก 1.5 ถึง 3 เท่า เพราะต้องเผื่อไว้กรณีที่เป็น worst case นั่นเอง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ผมออกแบบเก้าอี้ตัวนี้เพื่อที่จะรับน้ำหนักของผู้ใหญ่ได้ 70 กิโลกรัม และผมต้องการให้เก้าอี้ตัวนี้ครับมีค่า Safety factor เท่ากับ 2.5 นั่นหมายความว่าเก้าอี้ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้จริงอยู่ที่ 175 กิโลกรัม ส่วนค่าที่เกินมา 105 กิโลกรัมครับผมเผื่อไว้สำหรับกรณีที่ไม่คาดคิด อย่างเช่น ผู้ใช้งานมากกว่า 2 คน หรือมีคนกระโดดลงจากเก้าอี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับผม ยิ่ง Safety factor สูง ต้นทุนในการผลิตชิ้นนั้นก็จะสูงตามไปด้วย ดังนั้นเอาแค่ออกแบบให้ได้ค่าที่เหมาะสมกับการใช้งานก็พอนะครับ จะได้ไม่ over spec จนเกินไป